มิวมาตอบคำถามพี่คนนี้เนาะหนังสืออะไร หนังสืออะไรมิว หนังสือมันเป็นหนังสือของเพื่อนบ้านนะคะ เป็นเน้นข้อสอบ เน้นข้อสอบที่ออกบ่อย295ข้อ มันจะเป็นภาษาเพื่อนบ้านนะคะ เนี่ย มันจะเป็นภาษาเพื่อนบ้าน มันจะเป็นภาษาเพื่อนบ้านที่มิวติ๊กเนี่ย ที่มิวติ๊กก็คือมันมีนะคะ เนี่ย มันเป็นข้อสอบที่ออกบ่อยนะคะ มันก็อยู่ในนี้หมดเลย เป็นภาษาเพื่อนบ้านเนาะ มันก็จะมีอยู่5หมวด หมวดสาธารณรัฐเกาหลี ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม กฎหมาย แล้วก็การใช้ชีวิต นี่นะคะ มันเป็นข้อสอบที่ออกบ่อย แต่ว่ามันเป็นภาษาเพื่อนบ้าน ถ้าอยากได้แบบว่า ถ้าสนใจน้ำหมิวก็ขายอยู่หนังสือแล้วก็แปล เป็นแปลไทย เพราะมันเป็นภาษาเพื่อนบ้านกับภาษาเกาหลีเนาะ แต่นี่มันเป็นแปลไทยให้ เวลาเราอ่านเราก็อยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรไงเนี่ยนะคะ แต่หมิวก็ซื้อของเขามา2เล่มเนาะ เล่มนี้มันจะละเอียดกว่า เล่มนี้มันจะมี500เล่มนี้แบบว่าถ้าจะซื้อเนาะ ถ้าแบบว่าใครแบบว่าอยากหนึ่งโจทย์มันจะมีประมาณหนึ่งคำตอบมันจะมีประมาณ2-3โจทย์นะคะ แต่ว่าหมิวซื้อมา2เล่มหมิวซื้อมา2เล่ม เล่มนี้มันจะละเอียด ละเอียดตรงที่ มันจะแยกเป็นหมวดให้เลยนะคะ มันจะแยกเป็นหมวดให้เลย สมมุติว่าหมวด ไออะไรนะ อย่างเช่น ช่ำกุกชีแดเนี่ยช่ำกุกชีแดมิวชอบหนังสือเขามีคลิปเสียงให้ด้วยนะมิวชอบหนังสือเขาก็เพราะว่าเขาแยกเป็นหมวดหมู่ ให้เราจำเป็นหมวดหมู่ มันจะเข้าใจง่ายกว่า รวมอย่างเนี้ยเขาจะแยกเล่มใหญ่นะมิวแนะนำเอาซื้อไป2เล่มเลย ซื้อไป2เล่มเลย ซื้อไป2เล่มเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ทักมาราคาไม่แพงราคาไม่แพงค่ะ แต่ว่าถ้าอยากมันเป็นภาษาเพื่อนบ้าน แต่นี่มิวแปลไทยให้แล้วเรียบร้อยเราก็อยากรู้นะว่าข้อนี้เขาแปลว่าอะไรถามว่าอะไรเนี่ยมันจะแยกเป็นหมวดหมู่อย่างเช่นซัมกุกชีแดซัมกุกชีแดหนึ่ง เขาก็จะเป็นหมวดหมู่หมวดหมู่นี้เกี่ยวกับซัมกุกชีแดแล้วก็หมวดหมู่นี้เกี่ยวกับโคกุยอ มันดีตรงนี้ค่ะเล่มใหญ่ แต่เล่มใหญ่มิวยังไม่อ่านเพราะว่ามิวยังอ่านเล่มเล็กยังไม่จบเลยเหลืออีกประมาณ2หน้าวันนี้แหละมิวจะอ่านให้มันจบมิวจะจดให้มันได้ เนี่ยมันจะแยกเป็นหมวดหมู่เลยนะคะหมวดหมู่โคกุยอ โคกุยอมันก็จะมีแบบว่า หนังสือเขาดีมากเลยเดี๋ยวมิวจะ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวมิวจะมาแปลไทยให้ เขาจะแยกเป็นหมวดหมู่ดีมาก แล้วก็พงหลิบอุนดงเขาแยกเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปนะคะให้เราจำง่าย นี่นะ นี่ของเพื่อนบ้าน ตรงเล่มนี้มันจะละเอียดตรงที่ว่าโจทย์มันจะมี2-3แบบ แต่คำตอบเดียวกัน เราก็จะอ๋อถ้ามันเจอโจทย์นี้ เราก็จะจำได้แต่ในนี้มันก็คือมีแค่โจทย์เดียว มันไม่มีหลายโจทย์เป็นหนังสือเป็นข้อสอบเป็นข้อสอบเลยไม่ใช่หนังสือ เป็นข้อสอบ เป็นข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีเน้นๆเลยค่ะ มีมาตอบพี่เขาเลยนะ มันเป็นข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีเน้นๆเลย แต่ว่าถ้าใครแบบว่าไม่ได้เรียนเหมือนหมิวเนาะ ถ้าใครแบบว่าหมิวมีความรู้ไม่ค่อยแน่น ก็คือหมิวไม่ได้เรียนทางมุนฮวาระดับ3ระดับ4เรื่องวัฒนธรรมหมิวไม่ค่อยเข้าใจเพราะหมิวไม่ได้เรียน เนี่ยของเยจูละเอียดยิบของเยจูละเอียดยิบเขาจะอธิบายเลยว่า สมมุติเกี่ยวกับวัฒนธรรมอย่างเงี้ยเขาก็อธิบายว่า ซอนลันวันอะไรวันอะไรแปลความหมายว่าเป็นอะไรเนาะสำหรับที่ใครยังไม่แบบว่า ของ เนี่ยของเยจูก็ดีนะคะเขาจะอธิบายหมดเลย ถ้าใครมีเวลาเนาะถ้าใครแบบว่าต้องอยากรู้แหละอ่านแล้วก็ต้องอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรเนี่ย ของเยจูดีค่ะเขาอธิบายดีมากละเอียดยิบสำหรับมิวมิวไม่แน่นเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องกฎหมายมิวก็ไม่ได้แน่นเพราะว่ามิว แต่เขาจะอธิบายหมดเลยว่าอันนี้แปลว่าหน่วยงานอะไรอาชญากรอะไรเนี่ยเขาอธิบายดีมากสำหรับใครที่อยากอ่านอยากเข้าใจเนาะ ไปตามได้เยจูแต่ถ้าเน้นข้อสอบของเพื่อนบ้านค่ะ แต่ถ้าเน้นข้อสอบของเพื่อนบ้าน มิวนะช่วงนี้มิวเน้นแต่ข้อสอบเพราะว่าใกล้ใกล้วันเข้ามาแล้ว มาตอบพี่เขานะคะมาตอบพี่เขา ถ้าใครมีเวลาเนาะถ้าใครมีเวลามิวแนะนำของเพื่อนบ้านแล้วก็ของเยจู แล้วคุณถ้าได้หนังสือของเยจูไปคุณจะเข้าใจว่าอ๋อผอมูบูลแปลว่าอะไรอ๋อโพกอะไรนี่แหละโพกอนโซมันแปลว่าอะไรอะไรประมาณนี้เขาจะอธิบายหมดเลยแล้วก็วัฒนธรรมเขาก็อธิบายหมดเลยนะคะ นี่นะมิวก็มาตอบคำถามแล้วนะ ไปแล้วนะคะไปแล้วจ้า